เดิมทีเย่เชนวางแผนที่จะปล่อยให้ลุงซองอาศัยอยู่ในไชน่าทาวน์ต่อไปอย่างมั่นคง และในอนาคตเขาจะหาเวลาไปเกาะฮ่องกงเพื่อแก้ปัญหาของเขา อย่างไรก็ตามเนื่องจากลิวเฉิงใจร้อนและริเริ่มที่จะทำอะไรบางอย่าง เขาจึงสามารถไปที่เกาะฮ่องกงเพื่อพบเขาได้เพียงชั่วครู่เท่านั้น เกาะฮ่องกงอยู่ไกลจากสหรัฐอเมริกา เครื่องบินธรรมดาใช้เวลาเที่ยวเดียวอย่างน้อยสิบชั่วโมง และต้องใช้เวลาในการประมวลผลสิ่งต่างๆ ดังนั้นเย่เฉินจึงประมาณการว่าเขาจะต้องออกจากสหรัฐอเมริกาเป็นเวลาอย่างน้อย สามถึงห้า วัน หรือนานกว่านั้น และสิ่งที่เขากังวลมากที่สุดคือเซี่ยวจุรัน แม้ว่าเขาจะได้จัดเตรียมทหารหญิงของวังว่านหลงเพื่อปกป้องเขาอย่างลับๆ แต่เขาก็ยังกังวลว่าจะปล่อยให้เสี่ยวจูหอรานอยู่ในสหรัฐอเมริกาเพื่อศึกษาและอยู่คนเดียว ตอนนี้เซี่ยวฉางกุนยังคงมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมในเกาหลีใต้ คนเดียวที่สามารถมาที่สหรัฐอเมริกาเพื่อไปกับเซี่ยวจุรันได้สองสามวันคือมาแลนแม่บุญธรรมของเขา อย่างไรก็ตามถ้าเขาบอกเสี่ยวถูหอรานโดยตรงว่าเขากำลังจะไปเกาะฮ่องกง จากนั้นเขาจำเป็นต้องเชิญแม่สามีให้มากับเธอ เย่เฉินรู้สึกแข็งทื่อเล็กน้อย แต่ถ้าคุณไปคุยกับเซี่ยวจุรันแล้วเซี่ยวจุรันอาจไม่ต้องโยนแม่สามีของเธอไปในเวลานั้นมีเพียงสองทางเลือกหนึ่งคือการเกลี้ยกล่อมตัวเองไม่ให้ไปเกาะฮ่องกง อีกอย่างคือต้องปลอบใจตัวเองว่าจะไปเกาะฮ่องกงคนเดียวได้ นอกจากนี้เย่เชนประมาณการว่ามาแลนไม่ต้องการมาที่สหรัฐอเมริกาในขณะนี้ เธออยู่คนเดียวในจินหลิงมีรถหรูบ้านหรูและเงินค่าขนมหลายแสนเธอต้องมีชีวิตที่ดีถ้าเธอมาที่อเมริกาเธอกลัวว่าเธอจะไม่มีความสุข ดังนั้นเย่เฉินจึงเริ่มคิดในใจว่าเขาสามารถหาเหตุผลบางอย่างในการหาแม่สามีของเขา หมาหลานจากนั้นจึงใช้โอกาสนี้บอกเซี่ยวจุรันว่าเขามีลูกค้าที่เกาะฮ่องกงและเช่นเดียวกับหมาหลานที่อยู่ที่นี่ เขาจะไปเกาะฮ่องกงก่อนสองสามวันและปล่อยให้หมาหลานอยู่ที่นี่กับเธอ สำหรับวิธีนำหมาหลานมาจากประเทศจีนนั้น เย่เฉินไม่กังวลเลยเขารู้จักหมาหลานดีเกินไปและเขาต้องการแค่เกมเล็กน้อยเพื่อดึงหมาหลานเข้ามา ดังนั้นเขาจึงโทรหาซองวอนติ้งทันทีและพูดว่าต้องการความช่วยเหลือจากคุณ ซ่งวอนติงพูดโดยไม่ลังเล อาจารย์เย่หากท่านะมีอะไรก็บอกข้ามา เย่เฉินไม่สุภาพและบอกซองวอนติ้งเกี่ยวกับแผนของเขา หลังจากที่ซ่งวอนติงได้ยินเธอก็พูดทันทีว่า อาจารย์เย่วางใจได้เลยฉันจะทำงานให้สำเร็จอย่างแน่นอน ในเวลาเดียวกัน หัวเซี่ยที่อยู่อีกฟากหนึ่งของโลกเป็นเวลาเช้า หมาลานนอนอยู่บนเตียงหรูหราขนาดใหญ่ของคฤหาสน์ยิพินของทอมสัน และนอนหลับไปจนหลังสิบโมง ตั้งแต่เย่เชนและเซี่ยวจุรันไปสหรัฐอเมริกาและเซี่ยวฉางกุนไปเกาหลีใต้มาแลนก็ปล่อยตัวเองไป เธออาศัยอยู่ในคฤหาสน์ชั้นหนึ่งของทอมสัน ขับรถโรลส์รอยซ์คันลิแนนและมีเงินค่าขนมห้าแสนจากเย่เฉินในบัตรธนาคารของเธอ ในเวลานี้ก่อนที่หมาหลานจะตื่นโทรศัพท์ก็ส่งเสียงหึ่งหึ่ง เธอรับสายอย่างงัวเงียหยิบปากขึ้นมาถามว่าใครเป็นอะไรโทรมาแต่เช้าน่ารำคาญไหม อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์เสียงที่ประจบประแจงของเคียนฮองเกียนก็ดังขึ้น พี่สาวหลานนี่ฉันเองเฉียนหงหอยาน ถึงเวลาแล้วเธอยังไม่ตื่นอีกเหรอ ตั้งแต่เคียนฮองเกียนกลับมาเธอถือว่ามาแลนเป็นครอบครัวใหญ่มาโดยตลอดเมื่อเร็วๆนี้เธอมาหาเธอทุกวันเพื่อแสดงการต้อนรับ มาหลานไม่เพียงแต่ประจบสอพลอคำเยินยอทุกรูปแบบ กระพือปีกราวกับนางฟ้าแต่ก็เดินตามเธอไปเหมือนคนรับใช้เล็กๆออกไปออกไปแบกกระเป๋าขึ้นรถเปิดประตูแม้ว่ามาหลานจะเข้าห้องน้ำเธอก็หยิบกระดาษชำระอีกแผ่นมากั้นประตูไว้สำหรับกลัวว่ากระดาษหมาล่าข้างในจะไม่เพียงพอ เมื่อหมาหลานเคยอยู่ในตระกูลเซี่ยว เขามักถูกเคียนฮองเกียนรังแกและเกลียดเธอมาก แต่ตอนนี้เคียนฮองเกียนวิ่งไปประณามเธอเหมือนสุนัขทันใดนั้นก็ขยายความไร้สาระของเธออย่างไม่มีขอบเขตและปล่อยให้เธอมีเธอ พลังงานสดชื่นขององค์การพลิกกลับอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นเธอจึงมีความสุขที่ได้ออกไปเที่ยวกับเคียนฮองเกียนทุกวัน สำหรับมาแลนเฉพาะเมื่อเคียนฮองเกียนอยู่ต่อหน้าเธออย่างประจบประแจงเท่านั้นที่สามารถรู้สึกได้ว่ามาแลนแตกต่างไปจากนี้จริงๆ ดังนั้นเมื่อหมาหลานได้ยินเสียงของเคียนฮองเกียนที่ปลายสายเขาก็ฮัมเพลงและพูดว่าฉันยังนอนไม่พอกี่โมงแล้ว เคียนฮองเกียนรีบพูดว่าเกือบจะสิบเอ็ดโมงแล้ว เมื่อวานคุณไม่ได้บอกว่าคุณจะไปช้อปปิ้งวันนี้เหรอ ฉันพร้อมแล้วที่ประตูของคุณวันนี้เราไปกันไหม จากนั้นหมาหลานก็กลับมารู้สึกตัวและโพล่งออกมา โอ้ ฉันลืมไป ฉันวางแผนที่จะไปที่ฮาร์เบอร์ซิตี้เพื่อซื้อสร้อยคอ เมื่อเร็วๆนี้ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรขาดหายไปที่คอของฉัน เคียนฮองเกียนกล่าวด้วยรอยยิ้ม คุณมักจะขับคันลินานและพกพาแอร์เมสออกไปสิ่งเดียวที่ขาดหายไปคือสร้อยคอที่โอ้อวดมากขึ้นเล็กน้อย คุณอยากเห็นแบรนด์อะไร หมาลานพูดอย่างเป็นกันเอง อะไรก็ตามบูการี ทิฟฟานี่ คาเทียฉันไม่เลือกตราบใดที่เป็นชื่อใหญ่บรรทัดแรก เคียนฮองเกียนประจบประแจงเธอทันที ยังคงเป็นพี่สาวแลนคุณมีวิสัยทัศน์และด้วยอารมณ์ของคุณคุณต้องการชื่อใหญ่บรรทัดแรกเหล่านี้เพื่อให้คู่ควรกับคนธรรมดาเช่นฉันไม่สามารถเปรียบเทียบกับคุณซิสเตอร์แลนสองสามพันหยวนเพื่อให้ได้โชว์ไทฟุกก็เกินพอสำหรับคนอย่างฉัน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เคียนฮองเกียนถอนหายใจและพูดอีกครั้ง พี่สาวหลานคุณมีชีวิตที่ดีอาศัยอยู่ในบ้านหรูขับรถหรูสวมสินค้าหรูหราชั้นนำผู้ชนะที่เหมาะสมในชีวิตไม่เหมือนฉันหลังจากภัยพิบัติจิวเวลรี่และกระเป๋าหมดแล้วเดี๋ยวนี้ซื้อแบรนด์ดังๆมาเลยฉันไม่สามารถซื้อโชไทฟุกได้ฉันจะขอเงินเว่ยเว่ยและไปที่แผงขายเงินเพื่อซื้อเงินสร้อยใส่ได้ครับ มาแลนคิดอยู่ครู่หนึ่ง เคียนฮองเกียนคนนี้มีความตระหนักในตนเองจริงๆรู้ว่าเธอคือโชไทฟุกเธอคือโชไทฟุกฉันคือบูการี ที เอส ที เอส ระดับนี้ถูกดึงออกมาในทันใดฉันไม่รู้ไปกี่ชั้นแล้ว เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หมาหลานก็ไม่ค่อยพูดอย่างเปิดเผยดูที่คุณพูดสิคุณเป็นสนมของหมาหลานของฉันคุณจะลดไปที่ร้านเพื่อซื้อโซ่เงินที่แผงขายได้ยังไง เมื่อพูดจบหมาหลานก็ลุกขึ้นจากเตียงแล้วพูดด้วยอารมณ์ดีว่าเราจะไปฮาร์เบอร์ซิตี้ทีหลังและหลังจากเลือกสร้อยคอกับฉันเราจะไปที่โจไทฟุกและฉันจะให้สร้อยคอแก่คุณ โอ้พระเจ้าเคียนฮองเกียนถามอย่างตื่นเต้นพี่สาวหลานคุณตั้งใจจะล้อเลียนฉันใช่ไหมคุณต้องการให้สร้อยคอฉันจริงๆเหรอ หมาหลานพูดอย่างจริงจังฉันหมาหลานไม่เคยโม้ในสิ่งที่ฉันพูดฉันจะให้มันเมื่อฉันพูดถ้าน้อยกว่าหนึ่งหมื่นหยวนคุณสามารถเลือกสิ่งที่คุณต้องการได้ เคียนฮองเกียนกล่าวอย่างมีความสุขเอาละพี่หลานคุณยังคงสดใส คุณลุกขึ้นเมื่อไหร่ฉันจะไปกับคุณที่ซ่างไห่พอร์ตซิตี้ หมาหลานกลิ้งตัวลงจากเตียงแล้วพูดว่ารอฉันด้วยฉันจะไปล้างทำความสะอาด ครึ่งชั่วโมงต่อมาประตูไฟฟ้าของวิลล่าก็เปิดออกอย่างช้าๆและหมาหลานก็ขับรถโรลส์รอยซ์คันลิแนนออกไป เคียนฮองเกียนมองไปที่ด้านหน้าที่ครอบงำของโรลส์รอยซ์และรูปลักษณ์ของมาแลนเมื่อขับรถหัวใจของเธอเปรี้ยวและโกรธและเธอก็อดไม่ได้ที่จะพูดพึมพำแค่การตกต่ำของมาแลนไม่เป็นไรที่จะขับคันลินานเธอกำลังขับรถเข้าไปข้างในและผู้คนต่างก็หวังให้พวกเขาเห็นผ้าคลุมเทียนลิ่งของเธอจากภายนอกเท่านั้นและพวกเขาคิดว่ามันเป็นรถไร้คนขับหากพวกเขาไม่ระวัง ในเวลานี้หมาหลานจอดรถไว้ข้างหน้าเธอโผล่หัวออกมาทักทายเธอหงหอยานขึ้นรถเร็ว เอาละเคียนฮองเกียนลืมรสเปรี้ยวในใจของเธอทันทีเข้าไปในรถและพูดด้วยรอยยิ้มที่ประจบประแจงพี่สาวหลานรถคันนี้ตรงกับอารมณ์ของคุณจริงๆโดดเด่นมาก คุณนั่งอยู่ในนั้นคู่ที่สมบูรณ์แบบ หมาหลานเลิกคิ้วขึ้นและพูดอย่างภาคภูมิใจนั่นสินะเมื่อเซียวชางคุณกลับมาฉันจะบอกเขาว่าฉันจะขับรถคันนี้ให้ตัวเองในอนาคตและปล่อยให้เขาซื้อคันอื่นด้วยตัวเอง หลังจากนั้นเขาสตาร์ทรถและใช้ทอมสันยีปิ้น เมื่อหมาหลานขับรถออกไปชายคนหนึ่งหยิบโทรศัพท์มือถือของเขาขึ้นมาแล้วโทรออกบนรถออฟโรดสีดำหน้าทอมสันยีปิ้น ทันทีที่โทรศัพท์ผ่านไปเขาก็พูดด้วยความเคารพว่าคุณหนูเป้าหมายออกไปแล้ว อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์เสียงของซองวอนติ้งก็ดังขึ้นจับตาดูเธอไว้ หมาหลานขับรถโรลส์รอยซ์คันลิแนนอันเป็นเจ้าครองมาจนถึงจินหลิงฮาร์เบอร์ซิตี้ หลังจากเทรถยนต์มากกว่าหนึ่งโหลอย่างระมัดระวังในโรงรถใต้ดิน และในที่สุดก็จอดรถเธอและเฉียนหงหอยานก็มาที่ชั้นหนึ่งด้วยกัน ที่ชั้นหนึ่งของฮาร์เบอร์ซิตี้แทบทุกแบรนด์หรูแถวหน้า ในจำนวนนี้ครึ่งหนึ่งเป็นแบรนด์เสื้อผ้าและกระเป๋าเดินทาง เช่น แอล วี และกุชชี่และอีกครึ่งหนึ่งเป็นเครื่องประดับ เช่นบูการีและคาเทีย ทันทีที่หมาหลานมาถึงเขาก็พาเคียนฮองเกียนไปที่ร้านบูการีก่อน ไม่ใช่ว่าบูการีจะดีกว่าแบรนด์อื่นๆมากส่วนใหญ่เป็นเพราะมาแลนชอบชื่อบูการีและคิดว่ามันเป็นงานรื่นเริง ทันทีที่ทั้งสองเข้าสู่บูการีหมาหลานก็ตรงไปที่เคาน์เตอร์ตรงกลาง จากนั้นนั่งบนเก้าอี้สูงหน้าเคาน์เตอร์ ตบกุญแจโรลส์รอยซ์บนเคาน์เตอร์ด้วยมือขวา แล้วตบเย่เชนด้วยข้างซ้ายของเขากระเป๋าถือแอร์เมสที่ฉันส่งไปก่อนหน้านี้วางอยู่บนเคาน์เตอร์ เมื่อคู่มือการซื้อของเห็นสถานการณ์นี้ เธอคิดทันทีว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่ ดังนั้นเธอจึงรีบเข้าไปและกล่าวด้วยความเคารพว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่บูการีคุณต้องการดูอะไร หมาหลานกระแอมและพูดอย่างเย่อหยิ่ง ไอ้สร้อยคอที่สวยงามในครอบครัวของคุณมีอะไรบ้าง หยิบมันออกมาให้ฉัน ไกด์โชอปอปิ้งพยักหน้าอย่างรวดเร็ว แล้วหันไปหาไกด์ช้อปปิ้งชายที่อยู่ข้างๆแล้วพูดว่า แจ็ครีบเตรียมน้ำอัดลมนำเข้าจากสเปนสองขวดให้แขกเร็วๆแล้วยังเอาตัวอย่างน้ำหอมใหม่ล่าสุดของเดือนนี้มาให้ทั้งสองคนด้วย ต้องลองสักหน่อย มัคคุเทศก์ช้อปปิ้งชายเชื่อฟังในทันที และหมาหลานก็ถอนหายใจในใจ เป็นแบรนด์ใหญ่ บริการนี้ไม่มีใครเลยจริงๆ เคียนฮองเกียนยืนอยู่ข้างหลังมาแลและถอนหายใจในหัวใจของเธอ ฉันนึกย้อนกลับไปเมื่อครอบครัวเซี่ยวยังมีเงินอยู่ฉันได้รับการปฏิบัติเช่นนี้เมื่อฉันไปที่ร้านประเภทนี้ แต่ตอนนี้ฉันมาที่ร้านของเราและรู้สึกประหม่า ฟีนิกซ์ทุกข์ไม่เท่าไก่ ในเวลานี้ไก่สาวหยิบถาดที่เต็มไปด้วยสร้อยคอออกมาวางไว้หน้าหมาหลานและกล่าวด้วยความเคารพว่า คุณผู้หญิงนี่คือสร้อยคอรุ่นใหม่ล่าสุดของเรา มีรุ่นใหม่ล่าสุดหลายรุ่นในซีรีส์คลาสสิกที่คุณทำได้ ลองดูสิ หมาหลานพยักหน้าชี้ไปที่จี้เพชรอันหนึ่งแล้วพูดว่า ฉันคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ดีราคาเท่าไหร่ คู่มือช้อปปิ้ง คู่มือช้อปปิ้งเหลือบไปเห็นป้ายราคาแล้วพูดว่า คุณผู้หญิงสร้อยคอที่คุณชอบมีราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย สร้อยคอทองคำ สิบแปด เค และจี้เพชรจากแอฟริกาใต้แม้ว่าเพชรจะเป็นเพชรที่หักทั้งหมด แต่ก็ถูกเจียระไนมันสมบูรณ์แบบมากกลอสจึงดีมากแอร์ละมันเงามากหลังจากสวมใส่คุณอยากลองใส่ดูไหม สำหรับหมาล่าราคามากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เป็นเพียงราคาในอุดมคติของเธอ ท้ายที่สุดเมื่อเย่เชนและเซี่ยวจุรันจากไปพวกเขาทิ้งเงินติดกระเป๋าไว้ห้าแสนเหรียญหากเธอซื้อสร้อยคอที่แพงเกินไปงบประมาณจะใช้มากเกินไปซึ่งจะส่งผลต่อการบริโภคในอนาคตของเธอ ช่วงราคาหนึ่งแสนนั้นเป็นมิตรมากด้วยทรัพยากรทางการเงินในปัจจุบันของเธอหลังจากซื้อสร้อยคอจำนวนหนึ่งแสนสร้อยคอแล้วเงินที่เหลือก็เพียงพอแล้วสำหรับเธอที่จะใช้มันอย่างไม่มีข้อจำกัดจนกว่าเย่เชนจะกลับมา ดังนั้นเธอจึงบอกกับคู่มือการซื้อของว่ามาเถอะช่วยฉันใส่แล้วเห็นผล คู่มือช้อปปิ้งกำลังจะช่วยหมาหลานสวมสร้อยคอเมื่อโทรศัพท์มือถือบนเดสก์ท็อปสั่นสะเทือนอย่างกระทันหันและผู้โทรคือผู้จัดการของร้านและเจ้านายของเธอ เธอจึงกล่าวขอโทษหมาหลานว่าท่านหญิงกรุณารอสักครู่ฉันจะรับสายจากหัวหน้าของเราขอโทษด้วย หมาหลานเข้ามาในร้านดังๆและคุณภาพก็ดีขึ้นเล็กน้อยเขาพูดอย่างสบายๆไม่เป็นไรนายไปรับก่อนก็ได้ คู่มือช้อปปิ้งหยิบโทรศัพท์แล้วเดินไปข้างๆฟังผู้จัดการร้านคุยโทรศัพท์ว่าหลิวคุณต้องให้ผู้หญิงคนนั้นใช้เงินให้มากที่สุดในภายหลังถ้าคุณสามารถทำให้เธอใช้เงินสามแสนหยวนในร้านของเราได้ฉันจะทำให้รางวัลคุณห้าหมื่นหยวนและถ้าเธอสามารถใช้เงินในร้านของเราได้ห้าแสนหยวนฉันจะตอบแทนคุณด้วยหนึ่งแสนหยวน เมื่อสาวช้อปปิ้งไกด์ได้ยินเรื่องนี้เธอก็อดไม่ได้ที่จะแอบมองมาลานที่นี่ถึงแม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าทำไมผู้จัดการร้านถึงสนใจผู้หญิงคนนี้เธอก็รู้ว่านี่เป็นโอกาสที่ดีในการทำเงินดังนั้นเธอจึงกระซิบไม่ต้องกังวลฉันเข้าใจแล้ว หลังจากพูดจบเธอก็วางสายเดินไปหาหมาหลานแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าคุณผู้หญิงมาเถอะให้ฉันลองให้คุณดู หมาหลานพยักหน้าสวมสร้อยคอด้วยความช่วยเหลือจากไกด์ช้อปปิ้งและมองเข้าไปในกระจกต่อไป อัตราส่วนราคาต่อประสิทธิภาพของเครื่องประดับจากแบรนด์ใหญ่นี้บางมากโซ่ทอง สิบแปด เค เองนั้นไม่คุ้มกับเงินที่จ่ายมากนักและจี้ที่เต็มไปด้วยเพชรที่หักก็ไม่แพงมากทั้งสองอย่างรวมกันก็ถือว่าเพียงพอแล้วเศษส่วนของราคา อย่างไรก็ตามมูลค่าของมาล่าไม่ใช่อัตราส่วนราคาต่อประสิทธิภาพแต่เป็นอัตราส่วนหน้าต่อราคา ประสิทธิภาพด้านต้นทุนที่เรียกว่าเป็นอัตราส่วนระหว่างประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์และราคาสำหรับราคาเดียวกันประสิทธิภาพดีกว่ายิ่งดี ส่วนอัตราส่วนหน้าต่อราคานั้นเป็นอัตราส่วนระหว่างหน้ากับราคาสินค้าราคาเท่ากันหน้ายิ่งสูงยิ่งสำคัญยิ่งเสื้อยืดคอตตอนแท้ราคาไม่แรงราคามากกว่าหนึ่งร้อยหยวนขายได้ แปดพัน ตราบใดที่โลโก้แบรนด์บนหน้าอกมีใบหน้าเพียงพอในสายตาของมาแลนมันก็คุ้มค่าเช่นกัน หม่าหลานมองดูอยู่ครู่หนึ่งก็พบว่าสร้อยนั้นไม่ส่องแสงจริงๆภายใต้แสงไฟของร้านขายเครื่องประดับขอบและมุมแทบทุกมุมจะเปล่งประกายออกมาด้วยความวิจิตรตระการตา ตื่นเต้นเธอพูดเกือบจะในทันทีว่าฉันต้องการสิ่งนี้ห่อให้ฉันด้วย ในเวลานี้ไกด์ช้อปปิ้งของหญิงสาวอดไม่ได้ที่จะพูดว่าคุณผู้หญิงให้ฉันบอกความจริงเถอะฉันรู้สึกว่าห่วงโซ่นี้ดูไม่เข้ากับอารมณ์ของคุณเลย คุณหมายความว่าอย่างไร หม่าหลานขมวดคิ้วและถาม คุณหมายความว่าฉันไม่คู่ควรกับสร้อยคอราคาแพงเช่นนี้ ไกด์ช้อปปิ้งโบกมือให้เธออย่างรวดเร็ว ไม่ไม่ ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น ตั้งแต่คุณเข้ามาที่ประตูฉันก็เห็นว่าคุณฟุ่มเฟือยพูดตามตรงฉันทำงานที่บูการีมาหลายปีแล้วและฉันไม่เคยเห็นมาก่อนฉันไม่เคยมีแขกรับเชิญที่มีเสน่ห์เช่นคุณ การเยินยออย่างกระทันหันของอีกฝ่ายทำให้หม่าหลานขึ้นไปบนฟ้าทันที หม่าหลานยิ้มแล้วพูดว่า โอ้เธอพูดเก่งจริงๆแม้ว่าฉันจะนิสัยดีมากแต่สุดท้ายแล้วฉันแก่แล้วและฉันไม่สามารถเปรียบเทียบกับคนหนุ่มสาวเหล่านั้นได้ ไกด์สาวซื้อของรีบพูดว่า เธอช่างถ่อมตัวเธอเจ้าอารมณ์มากกว่าดาราสาวในวัยยี่สิบที่ฉันเคยเห็น จริงเหรอ หม่าหลานมองตัวเองในกระจกด้วยความประหลาดใจ เธอรู้สึกว่าเธอมีอารมณ์ดีมากจริงๆแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่า อ้อพูดถึงเรื่องอารมณ์ก็ไม่ใช่แค่หนุ่มๆๆๆเท่านั้นแหละคนทำได้แค่แต่งตัวไม่มีเสน่ห์ เคียนฮองเกียนที่ด้านข้างเรช ในใจของเธออารมณ์ของหม่าหลานไม่อาจเทียบได้กับชื่อจริงแน่นอนถ้าเธอพูดถึงนิสัยของแม่ม่ายย่อมมีพลังและไม่มีใครเทียบได้จริงๆในเวลานี้มัคคุเทศก์หญิงพูดด้วยสีหน้าจริงจัง คุณผู้หญิงพูดจริงคุณมีนิสัยดีมากและขับรถชั้นยอดอย่างโรลส์รอยซ์ แม้แต่กระเป๋าของคุณก็ยังเป็นเฮอร์มีส เกือบจะเป็นอันดับต้นๆขององค์การแข่งขันถ้าคุณสวมโซ่นี้มากกว่าหนึ่งแสนจะไม่ทำให้อารมณ์ของคุณเสียไปและแม้ว่าคุณจะสวมใส่มันก็ดีกว่าที่จะไม่สวมมัน เมื่อหม่าหลานได้ยินเช่นนี้เขาก็ถามอย่างไม่รู้ตัวว่าจริงเหรอ มากกว่าหนึ่งแสนเลย ไกด์ช้อปปิ้งรีบพูดขึ้นว่า บอกตามตรงฉันทำงานที่นี่มาเป็นเวลานานและเห็นมาเยอะแล้ว ลูกค้าจำนวนมากที่ใช้เงินหลายแสนเหรียญไปกับสร้อยคอนั้นจริงๆแล้วส่วนใหญ่เป็นครอบครัวที่มีฐานะดี และพวกเขากล้าที่จะซื้อสร้อยคอมูลค่าหลายแสนเหรียญ ใช่คนส่วนใหญ่ขับรถน้อยกว่าห้าแสนคันและพูดตรงๆก็คือพวกเขาเป็นเจ้าแห่งใบหน้าบวมและคนอ้วน หลังจากพูดจบเธอกล่าวพร้อมชมเชย แต่คุณแตกต่างไปจากนี้ คุณขับโรลส์รอยซ์และถือแอร์เมส จากมุมมองนี้คุณอยู่ที่ระดับเพดานคุณแข็งแกร่งกว่าแขกที่อ้วนและบวมหลายเท่า คุณเป็นผู้หญิงจริงๆ ไม่นะนั่นมันผู้หญิงของผู้หญิงเพดานของผู้หญิงต่างหาก แล้วจะใส่สร้อยแบบเดียวกับที่บวมและอ้วนได้ยังไง